สำหรับใครที่พลาดงาน The Standard Economic Forum 2023 โอกาสสุดท้ายของคุณครับ เราเปิดจำหน่ายบัตรรับชมย้อนหลังแล้ววันนี้ ชมย้อนหลังออนไลน์ได้ทุกที่ทั่วโลก ดูย้อนหลังได้นานถึง 6 เดือน ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวา 2566 ถึง 31 พฤษภาคม 2567 รับสรุปเนื้อหา Visual Summary ทุกเวที ราคาพิเศษ 2,500 บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้น ซื้อบัตรย้อนหลังได้ที่ 10 Event หรือสแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยครับ
You're listening to The Standard Podcast, the eye opening experience for your ears. The Money Case by The Money Coach. Real money, real people, real problems.
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Money Case by The Money Coach กับน้ำธนทร กาญจนิสากรและโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์
ทำไมยังมีเขากวางอ่ะ
ก็ปีใหม่อยู่
อ๋อ
วันนี้แบบเป็นเทปแรกของปีใหม่ของเรา
ครับผมนะฮะ
ก็ต้องแบบนี้อยู่
นี่อันนี้พี่ถามทีมงานเขายังเรียกเทปกันอยู่ไหมอ่ะ
ได้ อ๋อเหรอแล้วเมื่อกี้น้ำเรียกเทปเหรอคลิป EP ตายแล้ว
<laughs>
เหรอเมื่อกี้น้ำเรียกเทปเหรอคลิป
นี่ เทปเนี่ยมันรุ่นพี่แล้ว
อะไร EP อ๋อ
รุ่นพี่นะตอนนี้ก็เป็นอีกเทปหนึ่งนะครับที่เรามาเจอกันอะไรเงี้ย
โอเค แต่ก็ยัง ทันอยู่นะที่เนี่ย ที่ต้องหมุนอะ
อ๋อแต่ยุคนี้เขาใช้ EP แล้วเป็น EP แรกของปีใหม่
EP ใช่เป็น EP แรกของปีใหม่อยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
นะฮะ ครับผม
เขียนคอมเมนต์กันมาได้นะคะว่าช่วงปีที่ผ่านมาแล้วก็ตั้งเป้าหมายการเงินในปีนี้เป็นอย่างไรมาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะคะ
ครับผมนะฮะแล้วก็เรื่องราวดีๆของเราในวันนี้นะครับนะฮะวันนี้เป็นแนวไหน
นะคะ ค่ะ แนวนี้เป็นแนวเขาเรียกว่ารู้เรื่องเงินแล้วแต่อยากจะจัดสรรให้ดีขึ้นยิ่งขึ้น
อ่า อืมอ่า
นะคะ โดยตามหลักทฤษฎีเรื่องตะกร้าเลยที่เราเคยแบบคุยกันแต่จะมาขยายความมากขึ้นว่าเอ๊ะมันมีรายละเอียดยังไง
ครับ
นะคะสำหรับเคสนี้นะคะ
ฮะ
พี่หนุ่มพร้อมหรือยังคะ
ครับผม
พร้อมแล้วนะคะเขาบอกว่าพี่หนุ่มครับ
ครับผม
ผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาพี่หนุ่มครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สมมุตินะครับสมมุติ
<laughs> เดี๋ยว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 เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> โอเคสวัสดีครับ
เกิดไม่ทันนะ
อ้าวจริงเหรอเอาแล้วไง
<laughs> อ่ะคอมเมนต์มา
ใครทันเพลงนี้บ้าง
ถ้าใครคิดว่าตัวเองไม่ทันเพลงเมื่อกี้
จริงเหรอ
เพราะว่าเมื่อกี้แค่แบบเนอะ
แค่ intro ปุ๊บต้องรู้เลย
intro นั้นต้องรู้เลยถ้าเกิดเป็นคนในยุคนั้นแต่ถ้าไม่ทันพิมพ์เข้ามาว่าพี่น้ำร้องเพลงอะไรกับพี่น้ำครับเนี่ย
ค่ะ โอเค งั้นอีกนิดนึงได้ไหมพี่หนุ่มลองพูดคำว่ารวย5ครั้ง
รวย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 ทำไมอ่ะ
แปลว่าพี่หนุ่มเนี่ยเป็นคนยุคก่อน
ทำไมอ่ะ
เพราะถ้าสมมติว่าพอเราพูดรวย5ครั้งเราจะกลายเป็นรวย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 
อ๋อ เฮ้ยดักพี่นี่หว่าเนี่ย เฮ้ยฝันพี่ต้องเคลียร์
ใช่ <laughs> จริงๆสมมติ
เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ดักแก่นี่หว่า
ให้ทุกคน พูดรวย5ครั้งสิ
อะไร
ไม่ได้เตรียมด้วยนะ
เออ
จริงๆเอาเนี่ยลองถามน้องพูดทีมงานใช่ไหมพอพูดว่ารวย5ครั้งมันจะเป็น
<laughs> มันเหมือน มันเอาคืนเนาะ
รวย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 
มันเอาคืน จากน้องพลับเมื่อกี้เอออ่ะ
ใช่ นะคะก็ลองดูพูดคำว่ารวย5ครั้ง
ครับ เอออ๋อเดี๋ยวนี้มันเป็นเพลงใช่ไหมมันเป็นจังหวะเพลงอ๋อ
ใช่ถูกต้อง
เฮ้ย
ไม่อยากจะเล่นต่อเลยเดี๋ยวกลัวไม่เข้าเนื้อหาเดี๋ยวไว้ถ้ามีเวลาค่อยเล่นอีก <laughs> โอเคสวัสดีครับผมมีเรื่องอยากจะสอบถามครับว่าเราควรโฟกัสอย่างไร
เสียท่า ครับผม ครับผม อืม
ในการเลือกลงเงินในตะกร้าการเงิน
ครับ
คือวันนี้เข้าใจแล้วแหละว่าการลงเงินในหลายๆตะกร้าก็เปรียบเสมือนของการกระจายความเสี่ยง
เออ
กระจายการลงทุนแต่ว่ามันก็มีคำถามไงว่าในการที่แยกจุดประสงค์เป็นแต่ละตะกร้าแล้วก็เอาว่าอ๋อไอการลงทุนตรงนี้อยู่ในตะกร้าอันไหน
อา อะฮะ
คือเข้าใจความหมายแล้วซึ่งก็ทำตามด้วยนะกลายเป็นว่าตอนนี้เต็มไปด้วยตะกร้าไปหมดเลย
อืม ครับ
นะคะทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าการที่เราเนี่ยแบ่งเงินจากรายได้ออกมาแล้วแล้วเงินส่วนที่ลงทุนเนี่ยคือมันไม่ได้เยอะมาก
อืม
คือมันอยู่ที่ประมาณ 1-2,000 ก็เลยจะถามว่าพอเรามีหลายตะกร้าแบบเนี้ยมันมีวิธีการตัดสินใจอย่างไรว่าเงินก้อนนี้หรือเงินที่เราแบ่งมาตรงนี้เนี่ยควรจะไปลงทุนในตะกร้าใบไหนก่อน
อืม
และมีวิธีการคิดอย่างไรและจะลงทุนเครื่องมือไหนก่อนดีจากการที่เรามีเงินจำกัด
ครับ
นะคะ
อืม
ซึ่งวิธีส่วนตัวที่ผมใช้เนี่ยนะคะก็คือการที่ด่วนและจำเป็นหรือไม่
ครับ
เช่นสำรองฉุกเฉิน6เดือนความเสี่ยงต่ำอยู่ในสถานะด่วนและจำเป็น
อืม
เงินแต่งงานเนี่ยอยู่ความเสี่ยงปานกลางสถานะด่วนและจำเป็นเป็นต้นแบบนี้คือมาถูกทางไหม
อืม
นะคะและตามที่ศึกษาการลงทุนมาทั้งการฟังและการอ่านก็คือจับใจความได้ว่าใน1ตะกร้าเนี่ยควรจะกระจายเครื่องมือการลงทุน
อืม
โดยผมเนี่ยมีตัวอย่างการกระจายเครื่องมือในตะกร้าของผมดังนี้
ครับผม
เก็บเงินเก่งมากนะคือเขาเนี่ยมีเงินเก็บสำรองฉุกเฉินเนี่ย6เดือนมูลค่าพอร์ตเนี่ย 300,000 บาท
300,000เนี่ยเอาไว้เผื่อฉุกเฉิน6เดือน
ใช่ระยะเวลาเริ่มต้น3ปีคาดหวังผลตอบแทน
อา ครับ
4-5% ต่อปีอยู่ในสถานะด่วนและจำเป็น
อา
แล้ว
รีบต้องรีบเก็บอย่างเงี้ยเหรอ
เขาบอกด่วนและจำเป็นแล้วก็เงินสดเนี่ย
อืมๆๆๆๆ
40% เนี่ย
อา
120,000เนี่ยก็คือเก็บเงินสดก่อนเป็นตราสารหนี้ 20% อยู่ที่ 60,000 มีหุ้นกองทุน
ครับ
10% อยู่ที่ 30,000 มีสลากออมสิน 30% อยู่ที่ 90,000 รวมตรงนี้คือ
อืม
300,000
อือฮึ
แล้วก็ไม่รวมเงินปันผลกำไรขาดทุนและอื่นๆ
อือฮึ
คือแบบนี้เข้ามาถูกทางไหม
ครับ
สุดท้ายก็คือขอขอบคุณที่จะเลือกหรือไม่เลือกคำถามนี้กันนะครับก็ขอบคุณรายการดีๆแบบนี้ซึ่งทำให้ผมรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแล้วก็ควรทำอย่างไรบ้าง
ครับ
ฉะนั้นประเด็นในเรื่องนี้ก็คือการที่บางทีเรามีเงินจำกัดแต่มันมีตะกร้าหลายใบหรือมันมีสินทรัพย์การเงินหลายๆอันที่เรารู้สึกว่าเราก็อยากจะต้องนำไปลงทุน
อือฮึ ครับ
เราควรจะตัดสินใจอย่างไรกับเงิน ที่เราได้มา
เออ คือโดยปกติเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก่อนเนาะเราควรจะมี2ตะกร้า2 กระปุกนะกระปุกแรกเนี่ยเขาเรียกว่ากระปุกเงินสำรองฉุกเฉิน
ค่ะ ค่ะ
เกิดตกงานเกิดมีความจำเป็นต้องใช้เงินขึ้นมาเราจะได้เอาเงินก้อนนี้มาใช้
ค่ะ อืม
นะครับ แยกกันกับอีกกระปุกหนึ่งก็คือกระปุกเรียกว่าสะสมเพื่อความมั่งคั่ง
ค่ะ อืม
ถ้าภาษาเดิมโบราณหน่อยเขาเรียกว่าสะสมเพื่อการเกษียณ
อาระยะยาว
นะเก็บระยะยาวใช่ไหมอันนี้ก็2ตะกร้านี้มีความแตกต่างกันอันนึงเก็บสำรองขนาดสัก 6เท่าของค่าใช้จ่าย
ค่ะ อืม
เหตุที่ต้องเป็น6เท่าเพราะว่าสมมติเราตกงานขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
นะแล้วเรายังมีเงินกินใช้ได้อีกสัก6เดือนเนี่ย มันก็ทำให้เรารู้สึกปลอดภัย
อืม
นะเรียกว่ามีเวลาในการคิด หยิบจับทำอะไรใหม่ๆเพื่อเริ่มต้นใหม่ได้อาจจะหางานใหม่หรือหาอาชีพใหม่ก็ว่ากันไป
ค่ะ
ส่วนอีกอันนึงเนี่ย เรามีหน้าที่สะสมกันไปตลอดสะสมกันไปยาวๆนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเริ่มต้นถ้าเอาลำดับความสำคัญจริงๆเนี่ยเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยมันสำคัญกว่าเพราะว่ามันป้องกันการสะดุดหกล้มทางการเงินในระยะเวลาสั้นๆถูกไหมเราไม่รู้เลยว่าตั้งแต่เริ่มต้นทำงานไปจนถึงวันที่เราหยุดทำงานเนี่ยมันจะสะดุดช่วงไหน
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็คือเบอร์แรกก่อนเบอร์หนึ่งก่อน
อืม อืม
ส่วนอีกอันนึงเนี่ยมันเป็นงานเก็บเงินเพื่อโอ้โหเพื่อจะไปใช้หลัง60ในนี้อาจจะค่อยๆใส่ค่อยๆเติมค่อยๆสะสมไปได้ก็ได้ พอตะกร้าแรกเต็มปุ๊บเราค่อยไปมองตะกร้าที่2เพิ่มเติมก็ได้หรือจะทำคู่กันไปก็ไม่ผิด
ค่ะ อืม
ทีนี้มนุษย์เราเนี่ยมันก็ไม่ได้แค่ว่าเริ่มต้นทำงานแล้วก็ไปจบปลายทางเลยโอ้โหระหว่างทางก็มีของมาเพียบเลย
เยอะแยะเลย
อยากไปเที่ยวบ้าง อยากเรียนต่อ
อยากแต่งงาน
อยากเก็บเงินแต่งงานใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
บางคนก็อาจจะมีกระปุกที่3ขึ้นมาซึ่งพี่ก็จะเรียกว่าเป็นกระปุกเอ็กซ์ตร้า
อา
นะ
เป็นยังไงคะ
คือไอ้2กระปุกแรกเนี่ยทุกคนควรจะมีแหละ
คือยืนพื้น
ยืนพื้นทีนี้พอเอ็กซ์ตร้าปุ๊บอ้าวอยากแต่งงานขึ้นมา
อืม ค่ะ
ก็ต้องไปคุยกับแฟนใช่ไหมว่าอุ้ยเรารูปแบบงานเราจะประมาณไหนใช้เงินประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
อีกกี่ปีแต่ง ส่วนใหญ่เวลาเราวางแผนแต่งงานกันก็ไม่ค่อยเกิน3ปีหรอก
ค่ะ
เนาะบางทีบอกว่าเก็บวางแผนแต่งงานอีก7ปีโอ้โหนี่นานไป
โอ้โฮ อาจจะเปลี่ยนคน
อาจจะเปลี่ยนคน
<chuckles>
เงินที่เตรียมมาอาจจะได้ไปแต่งกับคนใหม่อุ้ยนะครับ
ค่ะเฮ้ย <chuckles>
เพราะว่าพี่ว่า3ปีมันพอไหว
อืม
เพราะฉะนั้นตะกร้านี้เราก็เก็บสะสมเงินตามเป้าหมายเลยอย่างเช่นเราบอกว่าแต่งงานจะใช้เงินสมมติพี่กลมๆ 300,000
ค่ะ
เรากับแฟนช่วยกันเก็บเปิดบัญชีอะไรก็ว่ากันไป นะครับเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยก็จะมี เรียกว่ารูปแบบการเก็บเงินเนี่ยที่ไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับถ้ายังไม่มีเป้าหมายอะไรพิเศษที่เป็นเอ็กซ์ตร้าก็ขออันนี้2อันนี้ยืนพื้น
ค่ะอืม
นะฮะ ทีนี้คำถามก็คือว่าโอ้โห พูดซะมีหลายกระปุก ตังก็มีอยู่หน่อยเดียว
อืม
แล้วมันไปเมื่อไหร่มันจะไปเติมแล้วมันเต็มอ่ะนะครับก็ต้องบอกเป้าหมายที่มันไม่เหมือนกันสำรองฉุกเฉินก็ประมาณ6เดือน
ยังไงดี ค่ะ
เงินที่เก็บไว้ตอนหลังเกษียณก็คือประมาณใช้สัก20ปี
อืม
เก็บกันยาวๆใช่ไหม ทีเนี้ยแต่ละคนก็รูปแบบการจัดการกับเงินของตัวเองมันก็ไม่เหมือนกันหรอก
ค่ะ
สมมุตินะพี่ยกตัวอย่างนะ
อืม
เวลาเราเก็บเงินก็บอกว่าอุ้ยเงินสำรองสำคัญแต่ว่าแหมถ้าเก็บแต่เงินสำรองแล้วไม่ได้เก็บเงินไปลงทุนอะไรเลยอ่ะมันก็หงุดหงิดอยู่นะ
ค่ะ
ก็เลยบอกเอาก็แบ่งเงินสิแบ่งเงินก็ได้แล้วแบ่งเท่าไหร่ดีล่ะแม่ก็อันนี้แล้วแต่คน
อืม ค่ะ อืม
เพราะว่าอะไรยกตัวอย่างเช่นเงินสำรองฉุกเฉินเรากลัวว่าเกิดเหตุฉุกเฉินและเรื่องที่น่ากลัวที่สุดก็คือตกงาน
ค่ะ
ถูกไหม ก็ต้องมาเช็คงานเราหน่อยสิ
อืม
โอ้เราทำงานอยู่บริษัทยังโอเคอยู่
ค่ะ
ยังมั่นคงอยู่ยังไม่ได้ข่าวว่าเพื่อนแผนกข้างๆโดนเอาออก
อืม
ถูกไหมก็แสดงว่างานเราก็ยังมีความมั่นคงอยู่ในระดับหนึ่ง ดังนั้นเราก็อาจจะ ผ่อนหรือพอจะหย่อนกับเป้าหมายตัวนี้ได้บ้างนิดหน่อย
อืมค่ะ
ใช่ไหม หรือ เรามีรายได้มากกว่าหนึ่งทาง งานประจำเราก็มีแล้วเราก็เสาร์อาทิตย์เราก็จะมีกิจกรรมรายได้เพิ่มของเรา
ค่ะ รายได้เพิ่ม
ใช่ไหมแล้วก็ไอ้รายได้เพิ่มนี้ก็ถือว่าพอสมควรสมมติสัก 20% ของรายรับรวมๆใช่ไหมเราก็อาจจะบอกอย่างนี้เราก็ เกิดโชคร้ายตกงานจริงก็ยังมีตัวนี้ช่วยอยู่นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตะกร้าของเงินสำรองเราอาจจะค่อยๆทยอยเก็บก็ได้
อืม
ก็ไม่ว่ากันเพราะฉะนั้นแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนมีคู่ชีวิต แล้วมีรายได้ทั้งคู่
ค่ะ
ถูกไหมรายได้เท่าๆกันด้วย เราก็กลัวว่าเอ๊ะเราตกงานขึ้นมาล่ะคู่ชีวิตเรายังมีเงินเก็บอยู่เพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้เราก็อาจจะค่อยๆเก็บไปแบบไม่ต้องโหมต้องรีบได้แล้วก็เอาเงินไปจัดแบ่งใส่เป้าหมายอื่นๆได้
อืม ค่ะ
คือตรงเนี้ย มันเป็นศิลปะ
อืม
ไอตอนที่เราบอกว่ามันมี3ตะกร้าเมื่อกี้3กระปุกเมื่อกี้อันนี้คือเป็นศาสตร์ว่าวิธีการจัดการมันควรจะเป็นแบบนี้เงินต้องมีขนาดประมาณเท่านี้ในแต่ละกระปุกแต่พอเราจะจัดเงินลงไปเนี่ยอันนี้ดูเป็นศิลปะแล้ว
ค่ะ อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องมองเรื่องแบบนี้ด้วย
ค่ะ
นะครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่า จากที่แบบเลยเราแบบคุยกับแบบคนที่มาแบบปรึกษากับเราอะไรเงี้ยคือการแบ่งเงินเป็นตะกร้าเนี่ยก็คือถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะเพราะว่าแต่ละตะกร้าเนี่ยก็คือมันตามแต่ละเป้าหมายที่เราได้วางเอาไว้
ครับ อืม ครับ
ซึ่งโดยมุมมองเนี่ยก็คือในแต่ละตะกร้าตรงเนี้ยมันก็มีบางส่วนที่เราสามารถลงทุนได้ตามระดับความเสี่ยงที่เรารับได้แล้วก็ตามเป้าหมายยกตัวอย่างเช่นสมมุติเราบอกว่าเคสเนี้ยเขาบอกว่าเก็บเงินสำรองฉุกเฉิน
อืม อืม ครับ
เก็บอยู่ที่ประมาณ300,000แล้วก็มีเงินสดสัดส่วนตรงเนี้ยเหมือนน้ำก็เคยไปเปรียบเทียบเหมือนกันว่าเหมือนสมมุติเรามีถังน้ำอะ
อืม
เงินมือเราที่จะหยิบน้ำตรงนี้ออกมาลึกสุดมันคือเท่าไร
อืม
ส่วนที่เราอาจจะไปไม่ถึงตรงนั้นน่ะเราอาจจะความเสี่ยงขึ้นมาหน่อยก็ได้เหมือนอย่างอันเนี้ยก็คือเก็บในหุ้นเนี่ยประมาณ10%นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเป็นอยู่ในสัดส่วนที่มันสามารถเอาออกมาได้แล้วก็มูลค่ามันอาจจะไม่แบบไม่ได้เสียหรือเพี้ยนไปมากอะอันเนี้ยก็คือถือว่า
อืม ครับ อืมอืมอืม
น้าถือว่าแบบมันโอเคนะ แต่เราอาจจะแค่รู้สึกว่าพอหลังจากที่มันจบจากตะกร้าตรงเนี้ยแล้วเรากำลังจะเปลี่ยนไปอีกตะกร้าหนึ่งอะตะกร้าตรงเนี้ยมันอาจจะไม่แบบลงทุนแบบเดียวกับตะกร้าแรกแล้ว
ใช่ อืม
เพราะตะกร้าแรกอาจจะต้องเน้นสภาพคล่อง
ครับ
ตะกร้าถัดมามันอาจจะเป็นเช่นเรื่องการเกษียณอาจจะลงทุนเยอะหน่อยขึ้นมาแล้วหรืออีกตะกร้าหนึ่งกำลังจะแต่งงานอยู่แล้วอาจจะเป็นกองทุนผสมหรืออะไรเงี้ยที่มันมีความ
อืม ครับ
balance กันในแต่ละตะกร้าเนี่ยไม่เหมือนกัน
อา
ทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่า ถ้าเจอแบบนี้ว่า เอ๊ะ แล้วเราควรจะเอาเงินไปอยู่ในตะกร้าไหน กับการที่เรามีหลายตะกร้าเนี่ย บางทีเราอาจจะต้องลอง list มาดูว่ามันมีเป้าหมายการเงินอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะไปบรรลุมันให้ได้
อืม อา
เช่น เรารู้สึกว่าตอนเนี้ยสภาพคล่องอะเราขาดเท่านี้
ครับ
ตอนเนี้ยเรายังขาดเรื่องแต่งงาน แล้วก็เรายังมีเป้าหมายเรื่องการเกษียณ สมมุติว่ามันมี3เป้าหมายอย่างเงี้ย เราอาจจะเรียงลำดับความสำคัญ
ครับ
ก็ได้ว่าโอเค งั้นเป้าหมายอันไหนที่เรารู้สึกว่าจำเป็นเร่งด่วนสำคัญที่สุดสำหรับเราเลย
อืม
แล้วเรียงมา 1 2 3
อืม
พอเรียงมา 1 2 3 ปุ๊บ เราอาจจะมานั่งคิดก่อนก็ได้ว่า แล้วไอ้ที่เรามีเงินเก็บเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1-2,000 น่ะ เราไปที่เป้าหมายแรกอะ เราคิดว่าจะเติมตรงเนี้ยเท่าไหร่
อืม
สมมุติเราบอกว่า อ๋อ เรามีอยู่ 1,000 เติมช่องที่1คือสภาพคล่อง เราเติมไปแล้วคือ 500
อือฮึ
แปลว่าตอนเนี้ยเหลืออีก2กับ3เนี่ย ก็อาจจะเท่าที่มีนะตอนเนี้ยอีก 250 250 แล้วพอวันนึงพอเราได้ครบ1ตะกร้าแล้ว มันก็จะเหลือแค่2เป้าหมายแล้ว แล้วก็ค่อยมานั่งจัดเรียงกันใหม่หรืออย่างที่พี่หนุ่มพูดก็คือ
อืม ครับ
บางทีพอเราเริ่มใกล้เต็มแล้ว เป้าหมายนี้อาจจะไม่ได้เป็นเป้าหมายอันดับ1
อืม
ก็อาจจะไปลงทุนในส่วนอื่นที่มากขึ้นกว่าเดิม
คือมันมีรูปแบบที่มันไม่เหมือนกันน่ะ
อืม
วิชานี้มันถึงเรียกว่าวิชาการเงินส่วนบุคคลไงขีดเส้นใต้คำว่าส่วนบุคคลเนาะสมมุติบอกว่า
ส่วนบุคคล ค่ะ
อย่างเมื่อกี้ครับถ้าเขาบอกว่าเงินสำรองฉุกเฉินต้อง6เดือน
อืม
แล้วพี่ถามบอกว่าเอานั้นเป็นอย่างนี้ได้ไหมถ้าพี่เก็บไปถึง3เดือนแล้วพี่หยุดได้ไหมเพราะ
ค่ะ
บริษัทพี่มั่นคงมากอ่ะพี่ก็ติดตามดูข้อมูลก็พี่ก็มั่นใจของพี่ประมาณหนึ่งพี่มีแหล่งรายได้ที่2เพราะฉะนั้นพี่อาจจะเก็บ3เดือนยังได้เลย
ค่ะ อืม
ถูกไหมและไอ้ตะกร้าเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยบางทีบอกกันเรื่อง6เดือน6เดือน6เดือนเนี่ย เราลืมพูดในบางเรื่องไปนะก็คือมันขยายขนาดและย่อลงได้นะ
ค่ะ อืม
ยกตัวอย่างเช่นเราเก็บเงินสำรองฉุกเฉิน6เดือนเตรียมไว้ละเกิดตกงานเราอยู่ได้6เดือนปรากฏว่า
ค่ะ
วันดีคืนดีเราผ่อนรถจนหมดแล้ว
อืม
เราไม่ต้องผ่อนรถแล้วอะ
ค่ะ หนี้หายไปแล้ว
ค่าใช้จ่ายในการผ่อนรถก็หายไปรายจ่ายก็หายไปเพราะฉะนั้นตะกร้านี้เราก็บีบเล็กลงมาได้นะ
อืม ค่ะ อืม
ถูกไหมบีบเล็กลงแล้วเอาสัดส่วนเงินส่วนเกินโยกไปลงทุนก็ได้นะ
ค่ะ ก็ได้ ใช
เพราะฉะนั้น่ มันเหมือนกับการที่เราต้องคอย balance อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับอย่างเคสเมื่อกี้ที่เราฟังปุ๊บ
ตลอด อืม
เขาบอกว่าเป้าหมายแต่งงาน สำคัญเป็นระดับรองต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็อยากจะเก็บเงินสำรองก่อน
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรผิด
อืม
อันนี้เราอย่าไปกังวลเรื่องผิดเพราะว่ามันไม่ได้มีใครจะมาตัดสินเราได้ว่าฉันจัดแบบนี้คือผิด
ค่ะ
แต่ถ้าเราจัดไปแล้วสุดท้ายมันไม่ตอบโจทย์
อืม
เช่นเกิดฉุกเฉินขึ้นมาแล้วเอาไม่อยู่หรือเราไม่สามารถเก็บเงินแต่งงานได้ตามเวลาที่เราต้องการจริงๆนะครับอันนี้อาจจะพอเป็นตัวบอกได้ว่าเฮ้ยแผนเราผิด
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้น มันไม่มีกติกามาขีดเส้นว่าอย่างนี้ถูกอย่างนี้ผิดมันต้องวัดกับผลลัพธ์นะแล้วก็เป้าหมายของเราเวลาเราพูดถึงเป้าหมายมันมีทั้งขนาดของเงินแล้วก็เวลาใช่ไหมเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จัดได้ตามใจตัวเอง
ค่ะ ค่ะ ที่เราเองอืม
นะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็อยากจะฝากแล้วก็อยากให้ดูไว้นะครับแต่ว่าต้องบอกว่าอันนี้เป็นหนึ่งในความกังวลของหลายคน
ค่ะ อืม
ว่า เวลาเราตั้งว่าอยากจะเก็บออมมีการแบ่งกระปุกแบ่งตะกร้าเรียบร้อยแล้วเงินเรามันไม่พอ
ค่ะ อืม
นะหรือเงินเรามันน้อยเกินไป เรื่องเงินน้อยเนี่ยอย่าไปกังวลเราก็ทำเท่าที่เรามี
ค่ะ
เราเก็บได้เดือนละ 1,000 2,000 เราก็ตามนี้ไปก่อน แต่เรื่องนึง ที่เราควรจะเช็คอย่างเช่นเมื่อกี้เราบอกเราอยากจะเก็บ3ตะกร้าเนาะมีเงินสำรองแต่งงานเกษียณ
ค่ะ เหรียญอืม
เราให้อันไหนสำคัญอย่างที่น้ำบอกเรามีอยู่ 2,000 เราอาจจะนะ 1,000 500 500 1,000 1,000 0ยังไม่ผิดเลยนะเงิน
อา ค่ะ อืมใช่ๆ
ไม่ว่ากันแต่คำถามคือเราก็ต้องมาเช็คด้วยนะว่ามันต้องตอบโจทย์ได้หมด
อืม
อย่างเมื่อกี้3ตัวที่เทียบอ่ะ พี่ว่าเงินสำรองเนี่ยทยอยเก็บไปอ่ะเวลาที่ยังไม่เกิดเหตุก็ยังไม่เท่าไหร่
ค่ะ
อะไรอย่างเรื่องของเงินเกษียณก็อีกนานพอสมควรตัวอะไรที่มันมีปัญหาแต่งงาน
อา ค่ะ แต่งงาน แต่การแต่งงานมันเป็นปัญหานะคะพี่หนุ่ม
เพราะว่าอะไรถ้าเมื่อกี้พี่เอาตัวเลขเมื่อกี้ก่อนก็พอพี่คิดด้วยในหัวของพี่ธรรมดาเนี่ย
ค่ะ อืม
ว่าเรา 1,000 2,000 เนี่ย เดือนหนึ่งอ่ะ
คือ
ถ้าเราสมมติว่าเราไม่เก็บอย่างอื่นเลยนะเราโยนไปที่แต่งงานอย่างเดียวก็คือได้เดือนละ
อืม
2,000
ค่ะ
ปีหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ
24,000อืม
จะเก็บกี่ปีแต่งงานอ่ะ
ก็แปลว่ามันยากใช่ไหมมัน
เพราะ 3ปีอ่ะ
ค่ะ
เท่าไหร่อ่ะ 72,000 อ่ะ
อืม
มันพอแต่งหรือเปล่าอ่ะ พอนึกออกไหมอ่ะ
นึกออก
เพราะฉะนั้น มันมีเป้าหมายบางอย่างที่ขนาดชัดเจนก็คือเงินสำรองใช้จ่ายเท่านี้คูณ6
อืม
แต่งงานเนี่ย
คือเท่าไร
โจทย์มันต้องมาก่อน
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
โจทย์ของน้องคนนี้มีทั้งเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญเอาเงินในลงในแต่ละตะกร้าและ
อืม คิดกลับมาด้วย
คิดกลับมาด้วยว่าจะใส่ไปอย่างเงี้ยแล้วมันถึงเป้าหมายหรือเปล่า
อาใช่
เพราะงั้นมันก็กลายเป็นว่า
เก็บไปอย่างงั้นแต่สุดท้ายไม่ถึง
เห็นไหมเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าอย่าไปมองว่า อันเนี้ยถูกอันนี้ผิดเราอยากจะให้กูรูตัดสินให้หน่อย
อืม
แต่ว่าถูกผิดเรามองได้เองด้วยการจัดลำดับความสำคัญ
ค่ะ อืม
อันดับที่1และ ผลลัพธ์ที่เราได้
อืม
มันตอบโจทย์ที่เราต้องการอันนั้นก็คือถูกแน่ๆถ้าทำได้
ค่ะ อืมนะคะแล้วก็น้ำมองว่ามันก็เงินสำรองฉุกเฉินก็คือสำคัญมากๆแหละเนาะแล้วก็คือบางอย่างมันก็มีเหตุอะไรที่มันไม่คาดคิด
นะครับ อืม อืม
น้ำเคยเจอเคสหนึ่งพี่หนุ่มแล้วเซอร์ไพรส์มาก
อืม เออ
คืออะไรรู้ไหม
เออ
คือเขาอะมาลงทะเบียนวางแผนการเงินกับน้ำไว้
เออ
แล้วเขาก็มีประมาณนี้แหละต้องเก็บเงินแต่งงานมีสภาพคล่องแล้วก็วางแผนเกษียณคือเราก็วางตามนี้เลยนะ
อืม เออ
แล้วเสร็จทีนี้ปุ๊บ เราก็คุยกันแล้วโอเคเดี๋ยวน้องเนี่ยตั้งใจจะแต่งงานในอีกกี่ปีเราคิดกลับมาว่าโอเคถ้าจะแต่งงานเท่านี้
อืม
แต่แปลว่าแต่ละปีต้องเก็บเท่าไหร่เพื่อจะได้ไปถึงเป้าหมาย
เออ เออ
แล้วเราก็นัดคุยกันว่าโอเคเดี๋ยวครั้งถัดไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะแบบเปิดพอร์ตการลงทุนแล้วตามนี้นะ
โอเค
ปรากฏว่าความน่ารักของน้องคือพี่น้ำครับ ผมมีอะไรจะบอก
อืม
พอดีว่าแผนของผมเปลี่ยน
อ๋อเหรอ
จากที่ผมจะแต่งงานเนี่ยในอีกกี่ปีกี่ปีข้างหน้าเนี่ย ผมต้องแต่งเดือนหน้าแล้วครับ
เร็วกว่าเดิม
เร็วกว่าเดิม
โอ
เร็วกว่าเดิม
้
อะไรอย่างงี้ แล้วกลายเป็นว่าเซอร์ไพรส์อีก ผมเป็นคนส่งเคสเข้ามาเองครับ ที่มันมีอยู่ตอนหนึ่งอะครับ ที่เป็นเรื่องของการแต่งงาน อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ถ้ามันเร็วมาขนาดนั้นแล้วจะมีเงินพอเหรอ
แล้ว <chuckles> เขาก็ต้องวางแผนกันใหม่ แล้วเนี่ยเขาก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวเขาจะส่งมาตอนใหม่
อืม
แล้วจะเปลี่ยนชื่อตอนว่าทำอย่างไรเมื่อต้องแต่งงานเร็วกว่ากำหนด
อ๋อ
อะไรอย่างงี้
เอออันนี้พี่ก็สงสัยเหมือนกันนะว่าเวลาถ้าเกิดเราต้องแต่งงานเร็วกว่ากำหนดแล้วเราต้องทำยังไงกันวะ
คือ
แล้วจะเอาเงินจากไหนกันน่ะ
เขาก็มีทางของเขา
เออเหรอ
อา ก็มีทางของเขา
ถ้างั้นต้องเจออีกมุมหนึ่งน่ารักกว่า
อา คือยังไงพี่หนุ่ม
ผู้ช่วยพี่เนี่ย
อา ยังไง
เจ้าป้อเนี่ยเจ้าป้อ
อันนี้คืออนามสมมุติ
ป้อนามสมมุติ
ต้อนามสมมุติ สมมุติ
ป้อเนี่ยเป็นผู้ช่วยพี่
อา อา
แล้วก็พี่ก็เพิ่งรู้เพราะว่าป้อเพิ่งแต่งงานไปเมื่อมีนาคมที่ผ่านมา
ว่า ค่ะ
พี่นี่เป็นทุกอย่าง
ให้เธอแล้ว
ตั้งแต่เฒ่าแก่ไปจนถึงประธาน
อา โฮฮิโฮด้วยไหม
โอ้ยนำขบวนขันหมาก
<laughs> อา แล้วยังไงต่อ
เสร็จแล้วพี่ก็เพิ่งมารู้ในภายหลังว่าป้อเขาวางแผนแต่งงานเก็บเงินแต่งงานของเขาได้เฉียบมาก
ว่า ยังไงคะ
ตั้งแต่เรียนจบเขากันเงินตั้งแต่เงินสำรอง
อ๋อ
เงินเก็บเกษียณและเงินแต่งงานตั้งแต่วันแรกที่เรียนจบ
แล้วตั้งแต่วันที่ยังไม่มีแฟนไหม
ใช่
อา นั่นไง
แล้วตั้งโจทย์ว่าจะเก็บเงิน1 ล้านบาทไว้แต่งงาน
เฮ้ย เป็นคนมีเป้าหมายชัดเจน
แล้วพี่ก็ถามบอกว่า เฮ้ยมันแปลกๆไว้ป้อเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะยังไม่มี
เพราะว่าเวลาที่เราจะเก็บเงินแต่งงานเราต้องมีแฟนก่อนไงพอเราเห็นแฟนปุ๊บนี่คือแรงขับดัน
ใช่ อา
ที่เราจะเก็บเงินเพื่อเธอ
เขา อาแต่ว่าเราเก็บไว้ก่อน
อะไรอย่างนี้
ถึงรู้ไม่รู้ว่าเธอคือใครอา
เก็บไว้ก่อน เพราะรู้ว่าเธอมาแน่ <laughs> แปลกไหมเธอมาแน่แล้วบอกเอาแล้วป้อเก็บยังไงก็เก็บไปเรื่อยๆครับพี่หนุ่มก็เก็บไว้เพราะรู้ว่าด้วยค่าแต่งงานอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อา <laughs> เออ เออ มันต้องมีค่าใช้จ่าย
บอกแล้วนี่คิดเผื่อไว้ว่าต้องแต่งทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดอะไรเงี้ยโอ้ก็บวกไว้หมดก็เลยเตรียมไว้1
ค่ะ ซื้อมาแล้ว
ล้าน
อา
เรียกว่าเจ้าสาวยังไม่โผล่
แต่ว่าเตรียมเงินไว้แล้ว
พร้อมแต่ง
คือ เธอจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้แน่นอน
ไม่มีปัญหาเหมือนเคสของ
เออ
น้ำอ่ะ
อาก็เออ
แต่งงานสัปดาห์หน้าก็ได้
ก็ได้ พร้อม อะไรอย่างเงี้ย นับว่ามันมีหลากหลายนะคือเมื่อกี้ที่มาเล่าให้ฟังเนี่ย
<laughs>
คือโดยสะท้อนที่จะมาเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนาะ บางทีมันเป็นเรื่องของบางทีบางอย่างมันไม่ได้คาดคิดเนาะ
น่า
เออ เราก็อาจจะเงินสำรองฉุกเฉินมันเลยเป็นเรื่องที่สำคัญ
ใช่ใช่
หรือบางทีน้ำเคยเจอเคสเหมือนกันพี่หนุ่มที่แบบว่าเก็บเงินเพื่อการเกษียณให้กับตัวเอง
อืม
แต่ปรากฏว่าสุดท้ายถอนเงินเกษียณออกมาทั้งหมดเลยเนื่องจากคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็ง
โอ
อ้ อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นมันก็เลยถึงบอกว่าทุกเป้าหมายอะเราอยากจะไปถึงทั้งหมดแหละแต่ว่ามันต้องมีอะไรที่เป็นเหมือนเบาะกันแบบสำรองประมาณเรื่องเนี้ย
อืม ครับ อืม คือจริงๆแบบมีอีกกลุ่มหนึ่งเขาทำแบบนี้เลยเขาบอกว่าไม่ต้องรวมกันที่เดียวก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินลงทุนไปเลย
ค่ะ อา
นะแล้วเดี๋ยวมีขาดเหลืออะไรก็ดึงจากกระปุกเดียวเลย
อืมๆมีหลายคนทำแบบนี้เหมือนกันนะ
ก็มีบางคนเขาก็ เอาเงินใส่ไว้ในหุ้นทั้งหมด
ค่ะ
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าไอ้การที่จะใส่ไว้ตรงนั้นเนี่ย ถ้ามันไม่เกิดเรื่องอะไรกับชีวิตคุณน่ะมันก็ไม่เป็นอะไร แต่พอเรามีความจำเป็นต้องใช้เงินอย่างที่น้ำเล่าเมื่อกี้ว่าเกิดคุณแม่ป่วยขึ้นมานะ จริงๆแล้วอุบอิบไปตรงนี้ก่อน
ค่ะ
ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะจัดสรรเงินบางส่วนเพื่อเป็น protection ให้คุณแม่ไปนะอาจจะซื้อประกันซื้ออะไรคุณแม่ไปมันจะดีมากที่ไม่ต้องมายุ่งกับ
อืม เงินเกษียณที่เราตั้งไว้
เงินเกษียณเขาถึงเรียกว่าประกันเขาถึงเรียกว่าเป็น wealth protection
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราบอกว่าโอเคสมมติไม่มีประกันขึ้นมาเราต้องใช้เงินขึ้นมาทำไงการลงทุนของเรากำลังไปได้ดีไปได้สวยอะกำลังหุ้นกำลังขึ้นเนี่ยเราก็ไม่อยากจะถอนมันออกมาหรอก
อืม ใช่
แต่ที่เจ็บกว่าคือกลับด้านกันคือมันกำลังตก
คือขาดทุน อา
ถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้การแบ่งเงินเป็นกระปุกเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์ตรงนี้ว่าตรงเนี้ยเรากันเป็นเงินสำรองอยู่แล้ววางไว้ในสินทรัพย์ที่ไม่ได้แบบมูลค่าเงินมันตกลงมา
ค่ะ มันลดลงไป อา
เนาะมันอาจจะงอกช้าหน่อยแต่ว่ามันไม่ตกลงมาเรากันอยู่ในระดับที่เราพอใจอุ่นใจ
ค่ะ อืม
เกิดมีใครเจ็บป่วยก็หยิบอันนี้ไปใช้
อยู่ตรงนี้มาได้ อา
มันก็จะแยกกันชัดเจนคือต้องบอกว่ามีบางคนชอบถามว่าแล้วมันเป็นรวมอันเดียวไม่ยุ่งยากก็ไม่ได้ผิด
คือน้ำอะคิดว่า คือในมุมมองนะ มันเป็นเรื่องของการบริหารการเงินส่วนบุคคลแหละพี่หนุ่ม บางคนเขาอาจจะรู้สึกว่ามันถนัด มันง่าย มันลงทุน อะไรอย่างเงี้ย แต่มันต้องระมัดระวังกับการที่บางทีพอมันมีเงินก้อนเดียวอะมันทำให้เราไม่มี
อืม
อาจจะไม่มี limit ของการใช้เงินอะไรบาง เพื่อบางอย่าง
อืม
ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเรารู้สึกว่า อ๋อ เรามีเงินก้อนเดียว อยากจะซื้ออะไรก็จากกองนี้ไง
เออ
หรืออยากจะใช้จ่ายก็จากกองนี้ไง สุดท้ายบางทีมันไปเรื่อย ๆ เพราะเราไม่เคยมาตั้งบางอย่าง limit ให้กับมัน
ตั้งเป็นงบไว้ตั้งเป็นพอร์ตไว้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะรวมเป็นที่เดียวก็ไม่มีใครว่าคุณได้หรอก
ใช่ งบประมาณ ใช
แต่ว่ามันจะดีกว่า
่ อืม
นะถ้าเรามองเงินเหมือนเป็นลูกน้องเราอะ
ค่ะ
ฉันตั้งหน้าที่เธอไว้คือเพื่อทำอย่างนี้
เธออยู่ตรงนี้ ค่ะ
ฉะนั้นเธอไม่ต้องผลตอบแทนอะไรมากมายหรอกนะ
เธอมีหน้าที่เท่าเนี้ย <chuckles>
โอเคส่วนเธอนี่เป็นแบบนะ เกมลุกนะฉันอยากจะให้เธอเติบโตไปมากๆเพื่อจะดูแลฉันได้นี่และอันนี้ฉันอยากจะแต่งงานฉันอยากจะไปท่องเที่ยวต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เธอช่วยทำหน้าที่นี้ให้ฉันหน่อย
อา
เพราะฉะนั้นพอถึงจังหวะปุ๊บก็ใช้ลูกน้องได้ถูกคนเนี่ย
อืมใช
นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่ามีอยู่ช่วงสักปี 2565 ก็จะมีแบบน้องๆรุ่นใหม่ๆที่เขาแบบ
่ ค่ะ
จัดสรรเงินแล้วก็อยากจะประสบความสำเร็จการเงินเร็วๆก็เลยเอาเงินทั้งหมดใส่ไว้ในคริปโต
อ๋อ
นะคือไม่ได้บอกว่าคริปโตเป็นทรัพย์สินที่ลงทุนไม่ได้แต่มันต้อง limit การลงทุนแล้วก็ต้องรู้ว่าเงินนั้นน่ะมันเหมาะกับตะกร้าไหน
ค่ะ ใช่ อืม
เงินสำรองเนี่ยไม่เหมาะกับคริปโตแน่นอนอาจจะเก็บเป็นเงินระยะยาวลงทุนระยะยาวก็ว่ากันไปนะหรือจะเก็งกำไรก็ว่ากันไปสินทรัพย์เพื่อการลงทุนแต่มันไม่ได้เหมาะกับเก็บเงินแต่งงาน
ค่ะ อืม
ใช่ไหมอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดี
หรือแม้กระทั่งการลงทุนที่เรารู้สึกว่ามันมีความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูงแบบเนี้ยค่ะเราอาจจะต้องตั้ง
อืม
limit กับตัวเอง อย่างเงี้ย
อา
เช่น คือบางทีมันเพลินไงพี่หนุ่ม เฮ้ย เห็นผลตอบแทนมันดีแล้วมันได้จริงอะ แล้วมันไปเรื่อย
อืม
ๆ อะ เฮ้ย อันนี้มาปุ๊บ อันนี้มันไปปุ๊บ บางทีเราไม่รู้หรอก พอร์ตมันจะแตกเมื่อไร
อืม
ฉะนั้นเราอาจจะต้องตั้ง limit ของเงินที่เราใส่ด้วยว่าไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตเราทั้งหมด
ใช่ครับ นะเพราะฉะนั้นเงินเนี่ยพอเรากำหนดวัตถุประสงค์ชัด
ประมาณนี้ อืม
เครื่องมือมันจะตามมาเอง
ใช่
เอ้ยอันนี้เก็บสำรองเมื่อเกิดเรื่องต้องมี
อืม
เพราะฉะนั้นมีและไม่พร่องเครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่ต้องเสี่ยงมาก
ค่ะ อืม
เครื่องไม้เครื่องมือเพื่อนี่เก็บไว้เพื่อเกษียณโอ้ยอีกยาวเพราะฉะนั้นลงทุนแบบมีความเสี่ยงได้บ้างเพราะเราจะถือยาวใช่ไหม เก็บแต่งงาน
ค่ะ
เสี่ยงมากเดี๋ยวไม่ได้แต่ง
อ๋อต้องเงินห้ามหายต้องมั่นคงนิดหนึ่ง
ถูกไหม เออ คือถ้าเก็บแต่งงานเนี่ยแล้วลงสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยมันมีได้2แบบ
ค่ะ อา
คือได้แต่งเร็ว
หรือไม่ก็
ไม่ได้แต่งอีกเลย
เออ <chuckles>
ถูกไหมไม่ต้องดูให้ดีอ่ะ
สามารถเปลี่ยนจาก สามารถจากเปลี่ยนจากพอร์ตแต่งงานเป็นพอร์ตเกษียณได้อย่างทันทีเออ
มา เป็นพอร์ตร้าวฉานเลยพี่บอกให้ทะเลาะกันทะเลาะกันทะเลาะกันเธอไม่ตั้งใจเลยอ่ะนึกออกไหม
เออๆจริงๆ เออ อา
ตั้งใจแล้วอ่ะฉันดูดีแล้วนะว่ามันจะพาเราไป
เออ ค่ะ อา
นะถึงเป้าหมายแน่นอนแล้วมันถึงไหมนึกออกไหมฮะทะเลาะ
อืม อา ทะเลาะกัน
นะฮะ
แล้วก็คุยกันได้ แต่ว่าน้ำชอบนะ จากเคสสมมุตินามสมมุติของพี่ป้อเนี่ย
ครับ
ก็คือบางที
<chuckles>
มันได้เตรียมในสิ่งที่เรา
ไม่มีตัวจริงไม่มีตัวจริง
ยังไม่มีตัวจริงแต่เราได้เตรียมตัวก่อนล่วงหน้าไง
ครับ
ก็คือถ้ามันมีขึ้นมาเราก็สามารถอันนี้ได้
เออ
ยกตัวอย่างเช่นเหมือนอย่างเช่นบางทีมันเป็นเหมือนเราอยากจะมีรถแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้รู้หรอกว่าเออเราอยากจะซื้อรถเมื่อไหร่คันไหนสมมุตินะ
ก็เริ่มเก็บเงินเงี้ยเหรอ
แต่ก็เริ่มเก็บเงินแล้วไงว่าเราอยากจะมีเรื่องนี้ไปเรื่อยๆไปสำรองไปก่อน
อ๋อ คือรู้สึกว่าสักวันหนึ่งฉันต้องมีแน่
สักวันฉันต้องมีแน่แต่ว่าตอนเนี้ย
ก็เริ่มเจียดลงไป
ใช่ก็คือแบ่งไว้ก่อนก็เหมือนกับพี่ป้ออย่างเงี้ยน้ำก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะ
ก็เป็นไปได้นะว่าเงินเก็บอาจจะไม่พอซื้อทั้งคันแต่อาจจะดาวได้
ดาวน์ได้
แล้วก็ผ่อนต่ำหน่อยอะไรอย่างงี้นะ
ใช่
ก็ดีครับผม
หรือสมัยนี้นะพี่หนุ่มผู้หญิงเราเนี่ยบางทียังเขาเรียกว่าพี่หนุ่มเคยได้ยินประโยคเนี้ยเก็บไข่ไว้รอคนที่ใช่
ฮะ
เออ
เขาคือ
เขาไม่ก็คือโดยปกติเดี๋ยวเนี้ยหมายถึงว่าเราคิดว่าเราคงได้แต่งงานแน่ๆ
อ๋อตั้งโจทย์ก่อนว่าได้แต่งงานแน่
หรือตั้งโจทย์ว่าได้แต่งงานและตั้งโจทย์ว่าจะมีลูก
ชีวิตฉันมีชีวิตฉันต้อง
ชีวิตฉันมีแต่ตอนนี้ถึงแม้ว่าฉันจะไม่มีผู้ก็ตาม
มีแฟนแน่นอน
ฉันก็เอาไข่ฉันไปฝากก่อน
<chuckles> อ๋อ
มันก็เหมือนกับเคสพี่ป้อเลยเราก็มองว่าเป็นเรื่องธรรมดา <chuckles> นึกออกไหมคะก็คือตั้งเป้าหมายกับสิ่ง
<laughs> เราไปถึงเรื่องนั้นได้อย่างไร
ใช่คือมันมีจริงๆก็ถือว่าได้แบบมาแบ่งปันแลกเปลี่ยนกันว่าโอเคถ้าวันนี้เรามีเป้าหมายการเงินอะไรถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นนะก็ถือว่ามันไม่แปลกที่เรากำลังจะวางแผนเพื่อสิ่งนั้นในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
นะฮะ โอเค อืม ครับผม นะฮะเพราะฉะนั้นการแบ่งกระปุกแบ่งตะกร้าก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่แนะนำครับ
ค่ะ ใช่ แล้วก็การกระจายความเสี่ยงในแต่ละสินทรัพย์ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องมากๆในการที่เราจะเริ่มต้นลงทุน
อืม
นะคะก็ถ้าแนะนำก็อาจจะเราอยากจะรู้ว่าเราตกลงต้องลงทุนอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะทำใบประเมินความเสี่ยงก็ได้
อืม
ซึ่งน้ำแนะนำเลยก็คือน้ำใช้เป็นใบประเมินความเสี่ยงของกลต.
ครับ
พอเราประเมินความเสี่ยงออกมาปุ๊บมันก็จะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นเลยว่าเราควรจะเอาเงินตรงนี้ไปลงทุนในสินทรัพย์อะไรบ้างแล้วก็อยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายการเงินของเรานั่นเองนะคะ
อืม ครับ นะครับนะก็วันนี้ก็บทสรุปง่ายๆคือ ไม่มีถูกมีผิด
อา
นะจัดตามความ เรียกว่าความต้องการแผนการเงินของตัวเอง
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ดูเช็คนิดนึงว่าแผนนั้นมันไปถึงเป้าหมายได้หรือไม่นะครับ
อืม แล้วพี่หนุ่มมีไหมเป้าหมายการเงินอะไรที่อาจจะยังไม่มีแต่เราเก็บไว้แล้ว
ตอนนี้ก็เก็บให้ลูกไง
อาลูกสะใภ้
ลูกเอ้ยลูกเราเนี่ยแหละลูกสะใภ้ไม่ต้องถูกไหมลูกเราให้ลูกเราดูแลเขาเอง
<laughs> เออ อาโอเคนะคะก็มาแบ่งปันกันได้นะคะว่าเราแต่ละคนมีเป้าหมายอะไรกันยังไงบ้างแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันได้นะคะแล้วก็สามารถติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะได้ในทุกช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น
อะไรอย่างเงี้ยครับผม ครับ The Standard Podcast นะครับพิมพ์เข้ามาใน YouTube นี่เจอเราแน่นอนนะครับนอกจาก
ค่ะ
The Money Case แล้วก็มีรายการดีๆของ The Standard อีกมากมายเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ใน ช่องทางพอดแคสต์ต่างๆ Apple Podcast Spotify ฟังเถอะของเขาดีนะครับ
อา แล้วเราก็ดีด้วยอา <laughs> แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามทุกรายการของ The Standard Podcast ทาง Spotify, YouTube และทุกที่ที่คุณฟัง podcast ได้แล้ววันนี้ The Standard Podcast. Eye opening for your ears.